สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดหนาวมาทางนี้เด้อค่ะเด้อหนาวหนาว หนาวคักหนาวแน่ หนาวจนได้ผิงไฟ หนาวเมิดมื้อเมิดเว็น หนาวอีหลีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็แล่นหากองไฟเนาะค่ะเนาะ
ไม่
ยายอาบน้ำแล้ว
น้อย
ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่ได้ยาย <laughs> มันควรไปหายาย <laughs> ถูกใจหลายผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่
ยามมาจังซี่ก็มันควร
หนาวหนาวหนาวจ้าหนาวหนาวหนาวหลายทั้งหนาวทั้งลมตาเป็นคนดังไฟให้
ลมมันพัด วี่
กินข้าวแล้วแล่นข้ามทางมาเลย
บัดกูดังหันกลางเว้นนี่ ลม มันลวงไปพุ่นเลยบ่ขึ้นมาทางเฮียน
ติ อือหนาวแฮงพี่น้อง
กูดังตังโดนดี
มาเด้อจ้ามาผิงไฟนำกันไผหนาวมาทางนี้เด้อจ้าเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย